สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dark World นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูเกม Fairy Tail วันนี้เช่นเคยนะครับ หลังจากห่างหายกันไปนานและรอตัวละครใหม่มานานนะครับก็คลิปนี้มีตัวละครใหม่ก็เป็นตัวละครหน้าตู้นะ ก็ไม่ได้ใหม่หรอก ก็เป็นตัวละครที่ผมรอมานานนะครับ ก็คือตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้เลย ก็เป็นซามูไรนะครับ ซึ่ง buff ของ leader ตัวละครตัวนี้ก็เก่งมากนะครับ ไม่รู้ว่าเพิ่ม Attack หรือเพิ่มอะไรแต่ว่าคือมันดีกว่าตัวอื่นนะ ก็เป็นตัวนี้เลยชื่ออ่านไม่ออกนะครับ ประมาณนี้ก็รอมาซึ่งนานพอสมควรนะ เกือบเป็นเดือนนะครับโอเคก็เป็นตัวละครตัวนี้ที่เป็นตู้นะ ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ 20,000 เพชรเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับ แล้วมาดูนะว่าจะได้ตัวละครนี้หรือเปล่านะ แต่ก่อนหน้านั้นมีตัวละครนี้นะครับ เป็น Midnight นะเพิ่งกลับมานะครับ ซึ่งตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ5วันนะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้ลงแล้วมันจะหมดหรือเปล่านะก็มันมีดันของมันอยู่นะ นี่ครับดันของ Midnight นะมาเดี๋ยวเราเล่น Midnight ก่อนดีกว่า เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เล่นตัวนี้ก็มาเล่นกันได้นะ ก็เหมือนทดลองเล่นนะ ซึ่งใครที่ยังเก็บตัวละครตัวนี้ไม่ได้ก็ มาเก็บชิ้นส่วนต่อในอีเวนต์นี้นะ ไปครับ let's go ซึ่งในตอนแรกมันจะให้เราลองเล่นใช่ไหม เราไม่สามารถปล่อยบอทได้นะครับ เราต้องคุมเองนะ Midnight ก็ประมาณนี้ครับ เฮ้ย ยังไม่มีตัวอื่นมาเลยนะ แบบพวกไอ้ลูซี่ แล้วก็ไอ้ตัวที่เป็นระดับ SSR ไอ้ตัวเอลซ่าตัวเอลซ่าไม่มานะครับ ซึ่งใครที่รออยู่ก็รอต่อไปครับผมก็รออยู่นะ ตอนนี้มันมาแต่เป็นแพ็คอย่างเดียวเลย เป็นอีเวนท์ที่เราเล่นยากพอสมควรนะเนี่ยแต่เราไม่เป็นไร เราเล่นก็เก็บตัวละครพวกนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ ไปต่อเลย ด่านต่อไป เปิดตีดู นี่ โดนหมดครับ คือตีหมู่ด้วยนะ ซึ่ง skill แต่ละ skill ก็มีความสำคัญนะเผื่อลงดันและเจอมอนเยอะๆ อย่างพวกดันที่เอาไว้ลงหาของนะครับอันนั้นนะเป็น ดันรายวัน บางดันมันยากนะครับ แล้วมอนมันเยอะนะ ซึ่งนี้ก็ตอบโจทย์อยู่นะนี่ แต่ skill leader ตัวนี้มันไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ แต่ตัวผู้หญิงที่เราจะมาไปเล่นกันตัวนั้นดีกว่านะ เพิ่มแบบให้ทีมนะ ซึ่งผมยังไม่ได้ทำเป็น4ดาวนะครับ เพราะว่า skill ตัวละครมันยังไม่ปลดนะ skill ultimate นะ ซึ่งผมเคยเห็นมา น่าจะเป็นการสร้างวงล้อไฟนะครับ เหมือนการศัตรูนะ โอเค ทีนี้ก็ได้แล้วชนะ นี่ โคตรเท่ โอเค มาดันต่อไป มาดันนี้ โอ้โหมอนเรียงกันเป็นแถวเลย มาดิครับ ใครที่ยังเล่นเกมนี้อยู่ก็คอมเมนต์กันไว้นะ หรือใครมีเกมใหม่ๆแนะนำก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะ ส่วนผมตอนนี้ยังไม่มีเกมใหม่ๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามหาเกมใหม่ๆมารีวิวนะ ใครที่มีเกมที่น่าสนใจก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะ เดี๋ยวผมจะลองหามาเล่น เล่นตามอะไรประมาณนี้ แล้วถ้าใครยังมีปัญหาพวกแอปเข้าไม่ได้ อย่างพวกแอปธนาคารอะไรพวกเนี้ย ผมก็มีคลิปรีวิวนะครับ สามารถไปดูกันได้นะ ถ้าใครยังมีปัญหาอะไรอีกก็คอมเมนต์กันมาได้นะเดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับ เราจะได้เป็น community ในการให้ข้อมูลต่างๆนะครับเผื่อใครมีปัญหานะจะได้ช่วยๆกันนะครับประมาณนี้เราได้มา5ชิ้นส่วนนะมาดันสุดท้ายของอันนี้ แต่ว่ามันมีดันต่อไปนะครับ ซึ่งดันสุดท้ายนี้มันเหลือประมาณ4วันนะถึงจะปลดแล้วดันพวกเนี้ยมันก็ต้องใช้ทีมเรานะในการสู้นะครับสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นมือใหม่นะอันนี้ก็น่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะเพราะเกมนี้ก็สายฟรีเล่นสบายนะแต่แค่ arena เราอาจจะแพ้คนอื่นนะแต่ไม่เป็นไรนะ โอเคมา ยิงไปเลยปุ่ม ปากพลัง <laughs> ครับเป็นการสร้างเงาแล้วก็หลบการโจมตีนะไม่รู้ว่าหลบได้จริงหรือเปล่านะ โอเคนี่ ซึ่งผมก็ห่างหายกันไปนานกับการมารีวิวเกมนะก็ขอไว้แล้วกันนะจะพยายามลงคลิปบ่อยๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ติดงานในโลกจริงนะครับ <laughs> โอเคชนะ แล้วแต่ใครที่ยังไม่ได้กด sub ก็ฝากกด sub ด้วยนะเพราะว่าเราจะไปถึง 1,000 sub กันนะ ก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับนี่เราก็จะเติบโตไปด้วยกันนะครับ โอเคเราผ่านอันนี้ละซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมมาเล่นนอกรอบแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวกันไปนะตัวละครมิดไนท์ของผมตอนนี้อัพได้หรือยังโอเคมีอยู่20ชิ้นส่วนก็เก็บดันอันนั้นก็น่าจะได้อีกอันหนึ่งนะแล้วก็เก็บอีก20เพื่อปลดล็อก4ดาวนะแล้วก็จะได้ปลด skill อันนี้ใหม่นะเป็น skill ulti นะครับซึ่งผมยังไม่มีนะและตัวที่เราจะมาทำก็คือตัวนี้นะผมยังไม่ได้4ดาวนะครับตอนนี้มันเหมือนขาดอยู่นะเนี่ย up star นะ ดาวยังขาดอยู่นะถ้านับทีละ20นะก็2 4 6การ60ชิ้นส่วนนะครับก็ต้องได้การันตี3ตัวก็น่าจะยากอยู่นะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับผมจะมาลองให้ทุกคนได้ดูนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเคไปเริ่มเลยดีกว่านะอาจจะมีคนบ่นหมดแล้วแหละ โอเคไปเริ่ม โอ้โหไม่มีฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงเลย อันนี้น่าจะเกลือนะ โอเคครับเกลือ ซึ่งถ้าเราเปิดไปเรื่อยๆใช่ไหมตรง reward ตรงเนี้ยมันจะเป็นแต้มในการเปิดนะนี่ถ้าเปิดถึง200ก็ได้การันตีตัวหนึ่งนะถึง200ไปเนี่ย20,000เพชรถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเอ้ยฟุ้งฟิงฟุ้งฟิง ถ้าฟุ้งฟิงฟุ้งขึ้นมาน่าจะได้ตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่เป็นระดับเทพ ไม่รู้ว่าเทพจริงไหมนะอ๋อนี่ไงการันตี การันตีจริงว่าไม่รู้ได้60ชิ้นส่วนนะ โอเคครับตอนนี้แน่ๆผมได้4ดาวแน่ๆแล้วตอนนี้นะโอเคไปกันต่อนะยังเหลือเพชรอยู่นะครับไอ้ เพชรเยอะก็ใช้หมดนะ อยากจะเก็บไปอีเวนต์หน้านะแต่ไม่รู้ว่าอีเวนต์หน้าเป็นตัวละครตัวไหนนะ แล้วก็เปิดอีเวนต์นี้ให้หมดเลยแล้วกัน โอเคไปต่อ ไม่ฟุกฟิงแล้วหรอ เสียใจงัว โอเคครับเกลืออยู่นะเนี่ย เหลือ 12,000แล้วเนี่ย ไม่มาเลยนะโอ้โหมารอบเดียวจริงอ่ะ โอเค มาตัวเดียวด้วย เวนดี้ อีเวนต์นี้มันมีเวลาประมาณ 12 วันนะ ไม่รู้คลิปนี้ลงไปมันจะเหลือกี่วันแล้ว แต่ใครที่ยังเก็บเพชรอยู่ก็ลองมาใช้กันได้นะ เพราะ Leader Skill ตัวนี้ก็โกงอยู่นะ โอเค ไปครับต่อ โอ้โห ไม่ฟุ้งฟิง ไม่นะ เกลือ โอ้โหโคตรเกลือเลย โอเคครับ ไปต่อ ไปต่อ เราจะไม่หยุดแค่นี้ โอ้ไม่มาเลยนะ ใครที่ดวงดีก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะ มาขิงกันได้นะ ผมได้แค่ตัวเดียวเองเว้ย เดี๋ยวมารับอันนี้ก่อนละกัน เพื่อ ลดเพชรนะ ในการสุ่มนะครับ เปิดต่อไปครับ เฮ้ยฟุ้งฟิงมาแล้วนี่ไง มาไหมใช่ตัวละครนั้นไหม โอเคครับ ใช่ โอ้โห เยี่ยมไปเลย ตอนนี้ 2,900 อ่ะ เปิดได้อันหนึ่ง มา โอ้โห นิ่งคลิป ไม่มานะ โอเค ก็ถือว่า 20,000 เพชรได้มาตัว2ตัวละครนะครับ รีบอร์ดต่อไปก็เก็บไปเรื่อยๆนะ น่าถึง 200,000 เพชรป่ะเนี่ย 200 ครั้งเนี่ย น่าจะ 200,000 เพชรนั่นนะ ใช้เยอะอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวเรามาอัพตัวละครกันอยู่นะครับ ตอนนี้เรามี 120 ชิ้นส่วนนะ ก็อัพไปนะ โอ้ใช้เยอะอยู่นี่ ใช้ 20,000 เหรียญนะครับในการอัปเกรด ว้าว ในสุดก็ได้ skill ulti ตะกี้โอ้โห หลังจาก 2-3 เดือนแล้วเนี่ยนะเอาตรงๆนะ ไม่ได้ เดี๋ยวที่เหลือก็อัพทิ้งไปนะครับ ทีนี้เราต้องเก็บ 30 30 30 ประมาณ100 กว่านะ จึงจะได้ skill leader ไปเลเวลต่อไปนะครับนะ ก็น่าจะดีขึ้นนะ ก็ต้องมาอัพ skill ulti นะ อัพไปเลย ครับ โอ้ไม่พอนะ ไอชิ้นส่วนนั้นนะ ชิ้นส่วน ในการอัพ skill นะ ไม่พอนะต้องไปหาวัตถุดิบมา แต้มนี้ก็เพิ่มขึ้นก็กดไป แล้วก็ไปที่แกลเลอรี่เพื่อ เพิ่มดาวนะครับ นี่ ในสุดก็เป็น4ดาวทีไปเดี๋ยวเราลองเล่น Adventure สักตาหนึ่งนะ นี่เป็น chapter ที่ 26-5 นะ ไป เดี๋ยวเรามาลองดู skill ulti นะครับ อันนี้ผมปล่อยให้บอทมันเล่นไปเลยนะ เนี่ย skill ก็เท่ๆประมาณนี้นะ มีทั้งการรวบฝั่งตรงข้ามมานะ ถ้า อยู่ใกล้เรานะครับ ulti เฮ้ย โห นี่ไง ระบำ ฮาคุริ <laughs> คล้ายๆในดาบพิฆาตอสูรนะครับ ปานไฟ ปานไฟ มาดิ นี่ก็ปล่อยมันนะ ด้านนี้มันจะเหมือนจะยากขึ้นนะ เพราะว่ามอนมันเหมือนทึกขึ้นนะ หรือไม่ผมก็เอามาผิดธาตุนะ ไม่รู้ว่ามันแนะนำธาตุอะไรนะครับ แต่ไม่เป็นไรก็เราก็พอเล่นได้นะ ถึงบอสละ บอสติด stun นะครับ เพราะว่าผมเอาตัวมาคาล็อกกับตัวจูเบียมานะ เพราะว่าแต่ละตัวมันก็มี skill stun ด้วยนะ นี่ไงมีการติดไฟด้วย โอ้โห โคตรโกง เรียบร้อย นี่มันน่าจะมี skin แจกเนาะหรือไม่ก็ skin ขายด้วยเพชรนะ อันนี้ถ้า GM ดูอยู่ก็ลองทำดูก็ดีนะ แต่อย่าขายนะไม่มีตังค์โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะสำหรับเกม Fairy Tail นะ ก็เป็นการสุ่มเกลือๆของผมแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้นะ ใครไม่สงสัยหรืออยากขิงกันก็คอมเมนต์กันมาได้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย เจอกัน